รอย
อันนี้อาจจะออกปีประมาณปี1718นะครับเนี่ยหลวงพ่อคง
แห้ง
แห้ง ให้เซียนใหญ่ดู
หนักตึก
เสียชัยแห่ง วัดศรีสัตทองนะครับ
รอย
พูด
ชมเสร็จแล้วเดี๋ยว
ไม่อยากออก
ครับ
ผมไปบอก
อาจารย์
นะครับนี่ของเสียชัยวันนี้มีพระสมเด็จ สวยๆ นะครับ นี่หลวงพ่อทบ
ผมไปหาที่ร้านเต็ม
วัดชนแดนนะครับ แล้วก็มี หลวงพ่อเปิ่นเขาควายมีกิ่งด้วย นะครับ แล้วก็ อีกหลายวัดนี่วัดชนแดนอันเล็กนะครับ
นี่หลวงพี่ไหว
เป็นโลหะแล้วเป็นเนื้อผง
เขาเรียกเนื้อกายศาสตร์
เคี่ ยวหมู
หลวง
เนี่ยจะ
พ่อสวัยวัดปีดาราม
ของ หลวงพ่อเหลือ สะเซิงเซานะครับ เนี่ยครับ
โอ้
นี่
ผมก็ว่าหลวงปู่ทิมมันขึ้นเขียว
ยังมี เครื่องรางเยอะเลยวันนี้จะเอาเครื่องรางมาขย่มพักพวก นะครับ นี่
ที่เห็นอะไรนะมันเป็นเลขสาม
นี่ตอนนี้กำลังพิจารณาหลวงปู่ทิมอยู่
ดูมุมจะเห็นเป็นเลขสาม
เนี่ย
เลขสามแบบอะไรไม่รู้ต้นๆแล้วก็ มันไม่ชัดเป๊ะเหมือนที่เราเห็นทั่วไป
มันต้องชัดที่ครับ
ดูจะไม่ตื่น แต่ถ้าส่องจะไม่ชัดก็ต้องมองอย่างนี้
นี่ นะครับ
เห็นยัง
อันนี้จะให้ดู
ไหนซี
ตะกรุดหลวงพ่อ
เขากำลังทำรายการ
คง นะครับนี่ นะครับแค่เห็นรูปเห็นผิวตะกั่วก็ ชอบซะละ ครับนี่
ตีราคาไว้300,000
เพิ่งเห็นแค่นี้นะ
นะครับนี่
แต่ผมว่าผมมีอีก
นะครับนี่
แต่แปลกมากเลยเวลาผมจดไว้ทำไมมันแพงเลย คุณชา ตอนนั้นผมซื้อมาเนี่ยองค์หนึ่ง
เวลามันเปลี่ยนครับราคาก็เลยเปลี่ยน
หลักพันเลยนะ
ก็สมัยก่อนมันแพงไงอาจารย์
ครับ
สมัยนี้ราคาร่วง
พระร่วงเกือบทุกอย่าง
เนี่ยแหละไปไหว้พระร่วงบ่อยไงพระมันร่วงตาม
วางทับเลยพี่ไม่เป็นไร
น
วางบนนี้เลยี่ไปเลย
เก่ามากเลย นะครับ
วางนี้อาจารย์
แต่นี้ผมเอามาให้ดู
ปลักขิก หลวงพ่อคง วัดวังสับปะรดนะฮะอันนี้ยุคแรกเลยครับ ผมเอาไปให้ที่วัดดูเขาบอกว่า
เนี่ยผมจดต้นทุนผมอะ
อุ้ย ได้มายังไงเนี่ย นะครับ
ยุคนั้นน่ะพันเกือบ
ยุคแรกเนี่ย
2,000 น่ะ หลวงพ่อทำไว้เคี้ยวไว้4
ครับ
เดือน
อันนี้อาจารย์สมชายเอา
คำแรก
พระคำข้าวของ
คำที่อร่อยแล้วก็เอาไว้แล้วก็ตากแดด4 เดือนดูที่ว่าได้เท่าไหร่
หลวงพ่อฤาษีลิงดำมาให้ชมนะครับ
เสร็จแล้วให้ลูกศิษย์ไปตากบด
สมาชิกดูกันเป็นแถวเลยนะครับ
แล้วก็สร้าง
นี่
ชินราชที่วัดน่ะที่สูง100 เมตรน่ะ พอสร้างเสร็จแล้วก็มาโปะ พอโปะเสร็จแล้วที่เหลือ ก็มาปั้นเป็นลูกอม นี่คือรุ่นแรกแล้วรุ่นแรกที่ทำคำข้าว เอาลูกอมเนี่ยไปผสม ไม่ใช่ทั้งหมดนะแสดงลูกอมนี้เกิดก่อน ลูก คำข้าวเนี่ยรุ่นแรกคือปี32ทำไว้100,000 องค์ รุ่นที่สองปี33ทำไว้5 ล้านองค์
น้ำไม่กินอันนี้นะ
แต่รุ่นแรกเนี่ยผสมไอเนี่ยซึ่งมีเกศาดูอันนี้สิมีเกศาเห็นไหมจริงๆใช่เปล่าไม่รู้ผมไม่รู้นะผมอ่านดูเป็นงั้นไหมพี่คุณชานี่เขาสายชง
ครับ
ไม่มีเกษา มีไหม อันนั้นมีแต่ถ้ารุ่นสองจะไม่มีรุ่นแรกเนี่ยจะมีบ้าง
เพราะว่าไม่แน่บางองค์ก็อาจจะไม่ติด
ไม่ติดหรือบางองค์อาจจะอยู่ลึก
ครับ ครับ
เกสาไม่ได้ใส่เยอะหรอก
เชิญได้นะครับ สมาชิกจิบกาแฟหยิบกล้องส่องพระ
รุ่นหนึ่งรุ่นสองดูต่างกันยังไง
บ้านสน. สุรพงษ์นะครับ
ผม บอกให้นิดหนึ่งผมอาจจะบอกไม่รู้ทั้งหมดนะใครรู้ก็
ไว้โอกาสหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ